ใบพัดที่ใหญ่กว่ามันจะให้น้ำเยอะกว่านะครับผม แต่ถ้าหากว่า ใบพัดใหญ่แล้วเราใส่หลายใบพัด บางทีอาจจะทำให้แรงมอเตอร์ไม่พอนะครับผม เพลาจะเป็น หกเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม ทำจากสแตนเลสนะสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ใบพัดของปั๊มน้ำบาดาลซัมเมอร์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้เป็น ใบพัดของปั๊มน้ำบาดาลที่ผมมีอยู่นะครับผม จะเป็นใบพัดสำหรับบ่อสี่นิ้วขึ้นไปนะครับผม ตัวของชุดใบพัดตัวนี้จะมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณ สามจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม ดังนั้นมันจึงจะสามารถหย่อนได้สำหรับบ่อบาดาล ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ สี่ นิ้วขึ้นไปนะครับผม บางบ่อบาดาลที่มีการทรุดขนาด สี่ นิ้วก็จริงนะครับ แต่ใช้เสียมเจาะประมาณ สามจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ด ปั๊มตัวนี้ก็ไม่สามารถหย่อนได้นะครับผม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมยังไม่ได้เจาะบ่อบาดาล ผมแนะนำว่าให้เจาะบ่อ ห้า นิ้วขึ้นไปหรือ หก นิ้วก็ได้นะครับผม จะทำให้เวลาเราหย่อนปั๊มขึ้นลง จะไม่มีการติดขัดนะครับผม ชุดใบพัดที่ผมมีอยู่ตอนนี้จะมีอยู่ สาม ชุดนะครับผม นี่ครับ ก็คือจะมีชุดเล็กนะครับผม แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้จะใหญ่กว่าชุดนี้นะครับผม สังเกตความสูงมันนะครับผมจะสูงกว่านะครับ แล้วก็ชุดนี้จะมีความสูงเท่ากับชุดนี้ แต่ว่าสังเกตดีๆก็คือใบพัดมันจะใหญ่กว่านะครับผม แล้วก็ จะมีใบพัดที่ติดมากับปั๊มที่มาจากโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้ครับผมจะแกะให้ดู นะครับ ตัวนี้จะเป็น ทางน้ำออกนะครับผมทำจากทองเหลืองอย่างดีนะครับผม เราก็มาดูใบพัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดใบพัดที่ติดมากับปั๊มนะครับผมที่มาจากโรงงานโดยตรงเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้วก็เลยเป็นสีนี้นะครับผม ส่วนตัวด้านบนสุดนี้จะเป็นชุด เช็ควาล์วนะครับผมเช็ควาล์วกันน้ำไหลย้อนนะครับผม ตัวนี้ ชุดใบพัดจะ มีแบบนี้นะครับผม จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผม ตัวด้านบนกับด้านล่างนี้ จะเป็นตัว ที่ปิดหัวท้ายนะครับผมปิดชุดใบพัดทั้งชุดนะครับผมหัวท้ายเลยนะครับ สามารถดึงออกได้นะครับผมแบบนี้นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวใบพัดนะครับผม หนึ่งใบพัดจะเป็น อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่คืออันนี้คือหนึ่งใบพัดนะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือหนึ่งใบพัดนี่ครับ หมายถึงหนึ่งชุดของใบพัดนะครับผมแล้วก็ รวมกันเป็นห้า ห้าใบพัดนะครับ ตัวนี้ วิธีการแกะก็คือ ใช้ประแจแบบนี้นะครับผมมาหมุนนะครับ บางยี่ห้ออาจจะหัวคนละแบบนะครับ อันนี้ แต่ว่ารวมๆแล้วคล้ายๆกันนะครับผม หมุนหมุนออกนะครับผม พอเราเอาน็อตออกแล้วตัวนี้ก็คือปลอกเพลานะครับผมเอาออกก่อนนะครับนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปลอกเพลาบนนะครับผม แล้วก็ สามารถพอเราเอาปลอกเพลาออกแล้วเราก็สามารถดึงใบพัดออกมาได้ทั้งชุดเลยนะครับผมแบบนี้ ครับ นี่แบบนี้นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นแกนเพลานะครับผมแล้วก็จะมีปลอกเพลาล่างนะครับตัวนี้เป็นปลอกเพลาเหมือนกันนะครับผม นี่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว เชื่อมกับ ชุดของมอเตอร์นะครับจะมีอยู่สิบสี่ฟันนะครับผมตัวนี้ปลอกเพลาตัวนี้ มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่ครับ เพื่อที่จะให้ตัวนี้มัน ไม่ขยับเขยื้อนได้นะครับผม อันนี้คือชุดใบพัดของมันนะครับ เป็นชุดห้าใบพัดนะครับผมผมจะมาวางเทียบกับตัวใหม่ที่ผมนำเข้ามานะครับ นี่ครับ มันจะสั้นกว่านะครับผมเห็นไหมครับ มันจะสั้นกว่าตัวพวกนี้นะครับผมแล้วก็ จะยาวกว่าตัวนี้นะครับผมแต่ที่ผมสังเกตดูใบพัดนะครับมันจะ ตัวใบพัดคือตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มันจะ ขนาดเท่ากับของชุดนี้นะครับผมชุดนี้ แต่ว่าชุดนี้พอรวมกับ ตัวครอบใบพัดด้วยแล้วก็ฝาปิดด้วยเนี่ยมันจะสูงกว่าตัวนี้นะครับผมสูงกว่าที่มาจากโรงงานนะครับ ระหว่างใบพัดแต่ละใบพัดมันจะมี ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผม เป็นซีลนะครับ ซีลกันน้ำไหลรั่ว ระหว่างใบพัดได้ นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เรามาดูใบพัดแต่ละแบบใกล้ๆกันนะครับผม อันนี้จะเป็นของที่ติดมาจากปั๊มนะครับมาจากโรงงานนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ อันนี้คือตัวใบพัดนะครับผม ตัวประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวครอบใบพัดนะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ชุดใบพัดที่ผมจะทำ จะนำมาเป็นอะไรนะครับผมตัวเล็กสุดนะครับผม นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวเล็กสุด เดี๋ยวผมจะมาวางเทียบกันนะครับ นี่คือของมาจากโรงงาน นะครับ อันนี้คือ อีกชุดหนึ่งนะครับผม จะมาประมาณนี้ อันนี้อีกชุดหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้ สังเกตดูแต่ละใบพัดมันจะมี ตัวกันน้ำ ซึมระหว่าง ระหว่างชุดของใบพัดนะครับผมแบบนี้นะครับผม จะเป็นแบบนี้จะเป็นซีลนะครับผม ตัวนี้จะเป็นใบพัดที่มาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใบพัดที่เป็นอะไหล่ที่ผมนำมาจำหน่ายนะครับผม อันนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับแบบนี้สังเกตดูนะครับมันจะใหญ่กว่ากัน มันจะใหญ่กว่ามันจะไม่เท่ากันนะครับผมนี่ครับนี่ ประมาณนี้ นะครับ ใบพัดที่ใหญ่กว่ามันจะให้น้ำเยอะกว่านะครับผม แต่ถ้าหากว่า ใบพัดใหญ่แล้วเราใส่หลายใบพัดบางทีอาจจะทำให้แรงมอเตอร์ไม่พอนะครับผม เขาจึง ใส่ได้ประมาณสัก เขาจึงใส่ได้ใบพัดน้อยๆนะครับส่วนใบพัดเล็กกว่าเนี่ยครับตัวนี้นะครับเล็กสุด มันจะ ให้น้ำ สูงสุดได้ไม่เยอะเท่ากับใบพัดใหญ่นะครับผมแต่ข้อดีของมันคือมันสามารถใส่ได้หลายใบพัดได้ดังนั้นมันจึงสามารถสูบได้ลึกได้นะครับผม พวกนี้ก็จะเป็น ปลอก อันนี้นะครับผมเป็นปลอก เพลานะครับปลอกเพลาบนนะครับผมตัวนี้ จะเป็นจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นปลอกเพลาล่างนะครับผม จะมาสวมกับตัวนี้อีกทีหนึ่งตัวปิด ปิดชุดใบพัดทั้งชุดนะครับด้านบนกับด้านล่างนะครับผมจะไปใส่แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเพลานะครับผม เพลาจะเป็น หกเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม ทำจากสแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมกับชุดของมอเตอร์นะครับจะเป็น จะมีฟันเฟืองอยู่ สิบสี่ ฟันนะครับผมตัวนี้ก็สามารถหาอะไรได้นะครับถ้าเกิดมันสึกหรอก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนตัวครอบชุดใบพัดจะเป็นแบบนี้นะครับผม มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้ น้ำจะเข้าตรงนี้นะครับผม เข้าตรงนี้แล้วก็ นี่ครับ น้ำมันจะหมุนแบบนี้นะครับ มันกินน้ำเข้าไป แล้วน้ำจะออกมาจากรูนี้ รูของใบพัดนี้นี่ครับ แล้วก็ พอมันดันขึ้นมา มันจะดันขึ้นมาตามช่องนี้ครับผม คราวนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนใบพัดกันนะครับผม เนื่องจากว่า ความสูงของใบพัดแต่ละชุดมันไม่เท่ากันนะครับผม มันจะเปลี่ยนกันเลยไม่ได้นะครับ แบบนี้ นะครับ ทีนี้ เราจะหาใบพัดที่มันมีขนาดเท่านี้ เป็นชุดนะครับผม หายากนะครับผม ผมลองหาแล้วหายากเหมือนกัน อาจจะมีแต่ว่าอาจจะต้องหาหน่อย แต่ว่าถ้าหากว่า เราหาไม่ได้เราหาได้แบบนี้นะครับ ซึ่ง ใบซึ่งใบพัดเราดูผมดูแล้วมันได้ น้ำเยอะกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันใหญ่กว่านะครับผม ตัวนี้ใบพัดมันใหญ่กว่านะครับ ทีนี้เราก็สามารถแก้ปัญหาที่ว่ามันไม่เท่ากันได้ด้วยการอาจจะ เฉือนพวกนี้ออกบ้างให้มัน มันลงได้ประมาณนี้นะครับผม อาจจะต้องใช้เครื่องมือนิดนึงนะครับผม แต่ว่าที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเราก็เปลี่ยนเฉพาะตัวใบพัดก็ได้ แต่ว่า ตัวชุดครอบมันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะ work ไหมนะครับ ยังไม่เคยลองเหมือนกัน แต่ที่ผมลองสลับเฉพาะใบพัด แบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผม มันก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ นี่ครับ ก็คือ ใบพัดของตัวนี้จะใหญ่กว่าของเดิมนะครับ แต่ มันสามารถใส่ลงไปในนี้ได้นะครับ แบบนี้ นี่ครับ มันจะพอดี มันจะพอดีเลยนะครับผม ตัวนี้ แบบนี้นะครับผม ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า ปริมาณน้ำมันจะเยอะกว่าไหม หรือมันจะน้อยกว่าเดิม เดี๋ยว มีโอกาสผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจอยากติดตามก็สามารถกดติดตามช่องผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมว่าระหว่างผมเปลี่ยนเฉพาะใบพัดตัวนี้ตัวเดียว หรือว่าเปลี่ยนทั้งชุด ทุกชุดเลยนะครับผม จะดูว่า มันจะได้น้ำเยอะกว่าเดิมไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ